สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวประค่ำ CTV จันทบุรีประจำวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2558 ครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในวันนี้กันเลยนะครับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 และ 2 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 จัดงาน 7 มิถุนายนวันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2558 ครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนสฤษดิ์เดชอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานในการเปิดกรวยสักการะหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ชนะการประกวดเรียงความในหัวข้อชีวิตฉันกับสหกรณ์และการประกวดกล่าวสุนทรพจน์สุขทุกวันที่จันทบุรีด้วยวิถีสหกรณ์จากนั้นได้เป็นประธานกล่าวเปิดงาน 7 มิถุนายน วันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2558 ที่ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 และ 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 จัดขึ้นสำหรับการจัดงาน 7 มิถุนายนวันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในปี 2558 นี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีกรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมกับขบวนการสหกรณ์และโรงเรียนที่มีการจัดตั้งสหกรณ์นักเรียนทั่วทั้งจังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษาในปีนี้ซึ่งการจัดงานดังกล่าวก็เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเผยแพร่การจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนให้แพร่ขยายโดยแต่ละโรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในวันนี้ได้ร่วมกันจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนสหกรณ์ในโรงเรียนการประกวดเรียงความการประกวดวาดภาพระบายสีการแสดงผลการสหกรณ์ในรอบปีที่ผ่านมาการแสดงผลิตภัณฑ์สมาชิกสหกรณ์การสอนอาชีพกศน.และการตอบปัญหาชิงรางวัลทั้งนี้การจัดงาน 7 มิถุนายนวันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนจะกำหนดจัดเป็นประจำทุกวันที่ 7 มิถุนายนของทุกปีเพื่อเป็นการแพร่ขยายกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนให้เกิดความต่อเนื่องรวมทั้งเผยแพร่ความรู้การเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนให้ขยายผลต่อไป